ที่จังหวัดพิจิตรวันนี้บริเวณแปลงนาข้าวบ้านดงเศรษฐีหมู่สิบตำบลคลองคเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนางอัชราพรบุญยรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เป็นประธานพิธีเปิดงานรณรงค์ไถกลบตอซังพืชลดละเลิกการเผาส่งเสริมวิถีเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนของสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตรโดยมีเกษตรกรในพื้นที่ตำบลคลองคเชนและพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมและศึกษาดูวิธีการไถกลบตอซังกว่าสามร้อยคนทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้และตระหนักถึงคุณค่าของดินด้วยการไม่เผาตอซังข้าวหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วหันมาไถกลบให้มีการย่อยสลายตามธรรมชาติซึ่งเป็นการลดมลภาวะปัญหาหมอกควันทางอากาศและลดมลภาวะเรือนกระจกและลดสภาวะโลกร้อนอีกทั้งเป็นการช่วยคืนสภาวะสมดุลทางธรรมชาติตลอดจนช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินให้กลับคืนสู่ภาวะปกติสามารถใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรได้อย่างยั่งยืน สามารถเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรด้วยการลดค่าใช้จ่ายทั้งค่าปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงและสารบำรุงพืชอื่นๆอีกด้วย
เรา ทำงานก็ได้ อย่างนี้มันจ้างอย่างนี้ก็บอกว่าเหมาไปเลยมันจะให้เราวิ่งเอาวิ่งเลย อย่างนั้นเราไม่ต้องไปทำแล้วปล่อยตัวใหญ่อะคนเจ้าของตัวใหญ่เลย